พร้อม
พร้อม
พร้อมไหม
รายการนิ่มชื่ออะไรนะ
ชื่อ เจอนิ่ม Journey เป็นการเดินทางของความคิด ความฝัน แล้วก็ความจริง ประมาณว่านิ่มชอบ นิ่มแชร์ ดีไหม
ชอบนะ
โอ้โหแล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้ย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางกับนิ่มนะคะ ทางช่อง YouTube ที่ชื่อว่า เจอนิ่ม Journey ค่ะ ถ้าเผื่อว่าเราเพิ่งเคยเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ กดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้นิ่มด้วย แต่ถ้าเผื่อว่าเราเจอกันมาเรื่อยๆแล้วจูงมือกันเดินทางไปนะคะ วันนี้ยังเดินทางกันที่จังหวัดภูเก็ต หรือว่าเกาะภูเก็ตนั่นเองค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะ นิ่มรู้สึกว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเหมือนกับเป็นจังหวัดของการท่องเที่ยวค่อนข้างใหม่ในหมู่ของคนไทย ทั้งๆที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความฮิต มีความเป็นสวรรค์ มีความเป็นพาราไดซ์ของนักท่องเที่ยวต่างชาติมานานแล้ว สักสิบปีเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าสิบกว่าปีไม่นานนี้เองนะคะ มีการตื่นตัว มีการลุกขึ้นมาบูรณะ หรือว่ามีการปรับแต่ง โดยเฉพาะบรรยากาศของเมืองเก่าในภูเก็ตค่ะ เมืองเก่าในภูเก็ตเนี่ย ถ้าเผื่อว่าใครจะหาว่านิ่มลำเอียงก็ไม่ว่านะคะ เพราะว่านิ่มรู้สึกว่ามันมีความสวยอย่างที่เราไม่เคยเห็นหรือว่าไม่สามารถพบเห็นได้ในเมืองเก่าของจังหวัดไหน ด้วยความที่มีวัฒนธรรมใกล้เคียงกับทางเพรานากัน หรือว่าทางปีนัง สิงคโปร์ หรือว่ามาลากานะคะ ก็เลยทำให้เอกลักษณ์ของความเป็นไทยในภูเก็ตเนี่ยแตกต่าง แล้วก็มีความผสมผสานของประเทศอื่นของวัฒนธรรมอื่นขึ้นมาเข้มข้น เมืองเก่าภูเก็ตค่ะ เป็นเมืองที่นิ่มรู้สึกว่าเดินเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกพอ เพราะว่ามีความสวยสามารถเดินได้ แล้วก็แถมนะคะ ทางเดินยังจะมีช่องโค้ง ให้เราได้สามารถเดินผ่าน หลบฝน หลบแดด ซึ่งก็เป็นความตั้งใจของคนที่สร้างตึกในสมัยก่อนนะคะ เป็นการเผื่อแผ่แล้วก็มีน้ำใจให้พื้นที่หน้าบ้านของตัวเองเนี่ยเป็นพื้นที่ในการสัญจรของคนผ่านไปมาค่ะ ถนนถลางของภูเก็ตเองเนี่ยนะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเนี่ยก็มีเศรษฐกิจเป็นของตัวเอง เพราะว่าเป็นสถานที่ค้าขาย มีแบงก์ มีธนาคาร มีโรงรับจำนำ มีร้านกาแฟ มีร้านขายสี ร้านขายของชำอุปกรณ์การก่อสร้าง ซึ่งในวันนี้ค่ะ ชีวิตของคนเมืองเก่าภูเก็ต ก็ยังคงอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับการเดินมาเดินไปของนักท่องเที่ยวด้วย ความลับอย่างหนึ่งที่นิ่มชอบในการเดินเมืองเก่าภูเก็ต ก็คือตอนที่แดดร่มลมตกแล้วนะคะ แล้วก็คนที่มาเดินเที่ยวเนี่ยก็จะค่อยๆหายไป คือกลับไปโรงแรม ไปพักผ่อน ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะว่าเดินถนนทั้งวันเนี่ยแดดร้ายนะคะ ไม่ใช่แดดปราณีนะคะ มันก็ต้องทำให้เหนื่อย แต่ถ้าเผื่อว่าเราสามารถออกไปในช่วงที่มีความมหัศจรรย์ของแสง ตอนเย็นๆ ที่ฟ้ากำลังเปลี่ยนสี ลมกำลังมา แล้วแสงจากร้านรวงต่างๆ ก็กำลังจะเริ่มปล่อยแสงออกมา ตรงนี้ละค่ะ มันจะมีวินาทีของความเซอร์ไพรส์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเหมือนจะเห็นว่าเป็นสีเดียวกัน เป็นแสงเดียวกัน กำลังจะค่อยๆผุด ปล่อยแสงที่เป็นแสงของตัวเอง โดยเฉพาะร้านรวงนะคะ นิ่มรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันช่างดูเซ็กซี่ แล้วน่าเข้าไป shopping มากขึ้นจังเลย อย่างเช่นร้านนี้เลยค่ะ อยู่บนถนนเยาวราช เป็นร้านที่ชื่อว่าหว่ออ้ายนี ตั้งแบบนี้แหมก็ต้องเอาใจนักท่องเที่ยวชาวจีนในช่วงนั้นนะคะ แต่ที่นิ่มรู้สึกว่าเอาใจนิ่มเหลือเกินก็คือของที่ขายในร้านค่ะ มันเป็นอิชบาลาโกะโต๊ะกัง เป็นเรื่องของตะกร้า เพราะว่าทั้งร้านเนี่ยนะคะจะมีตะกร้า ตะกร้าที่ทำมาตั้งแต่วัสดุรีไซเคิลหรือว่าถุงปุ๋ย หรือว่าถุงที่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าเป็นตะกร้าที่ทำมาจากแคนวาส หรือผ้าใบ ทำมาจากผ้าไนล่อน แบบผ้าอินเดีย หรือว่าเป็นตะกร้าสานที่จะมีการสานลายเหมือนดอกพิกุล เป็นสีจากพลาสติกที่สอดเข้าไป ทำจากพม่า อันนี้นิ่มรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากค่ะ
ผู้หญิงก็ต้องมีกระเป๋าหลายๆใบ
เข้าไหม
เข้า มาเลยมาดูกระจก อุ้ยตายลึกดีอ่ะ วู้ฮู้ เสร็จแน่ <laughs> เจอกระเป๋า
ลืมไปเลยนะคะว่ากระเป๋าที่บ้านของเราเนี่ยเคยมีกันมาแล้วมากมายขนาดไหน ทันทีที่ได้เดินเข้ามาในร้านกระเป๋าร้านนี้นี่นิ่มรู้สึกว่าถูกสะกดจิต ให้ลืมไปเลยค่ะว่าชีวิตนี้ฉันเคยมีกระเป๋ามาแล้ว สามแสน ใบ
ใช่เป็นแบรนด์กระเป๋า
จริงๆแล้วร้านนี้เนี่ย Bangkok Basket เนี่ยนิ่มรู้จักเจ้าของก็คือพี่นองที่เคยทำโรงแรมชื่อ Reflection มาแล้ว แล้วก็เนี่ยมาเจอกันในภูเก็ตด้วยจะเป็นความบังเอิญหรือว่าโชคชะตาอะไรกันแล้วแต่ ก็เลยกลายเป็น ร้านที่นิ่มชอบมา เพราะว่ามันเป็นคนชอบกระเป๋า <laughs> เสร็จค่ะ เสร็จจริงๆมาร้านนี้
เสร็จเลย
อันนี้เป็นออเดอร์ของญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
นะ ใช่ยี่สิบใบ
ไอ้หยาอยากได้มั่งอ่ะ
ยี่สิบใบ
เสร็จเลย ถ้าเผื่อว่าใครมาซื้อกระเป๋าร้านนี้แล้วเห็นพี่น้อยหน้าอย่างเงี้ยนั่งอยู่นะคะ ก็ขอให้แกเพ้นท์เลย
ได้อย่างนี้ อืม paint ได้
ใช่ไหม สมยอมไหม
ได้ วันก่อนก็มีคนมาให้
<laughs>
paint กีตาร์
เหรอ
ตอนแรกเขาบอกว่าอันเดียว paint ไปสองอันเขาเอาหมดเลย
อ้าว เยี่ยม
เสร็จสิคะ จะเดินตัวเปล่าออกมาจากร้านนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าใจแข็งเกินไปละ น้ำแข็งยังละลายใจของเรานี่มันต้องละลายได้ง่ายกว่า <laughs> อีกด้านหนึ่งค่ะของถนนเยาวราชที่นิ่มไปเจอมานะคะ เป็นร้านที่อยู่ในอ้างหมอเหลาก็คือเป็นคฤหาสน์โบราณของคนภูเก็ต แต่ว่ามีความสดใสหรือว่ารายละเอียดเป็นแบบช่างฝีมือจีนนะคะ ที่นี่ค่ะเป็นที่ตั้งของร้านที่ชื่อว่า endlesssummer เปิดประตูเข้าไปร้านนี้นี่ก็ยิ้มแล้วค่ะ เพราะว่ายิ่งเดินเข้าไปตัวยิ่งย้วยนะคะ เพราะว่าสเปซของร้านตั้งแต่พื้นจนกระทั่งถึงเพดานเนี่ยค่ะเขาปรับปรุงปรุงแต่งได้สวยมาก มันรู้สึกได้เลยว่าตั้งแต่กลิ่นที่เข้าไปมีความหอมสดชื่น ความเย็นสบายของเครื่องปรับอากาศ แล้วก็รวมถึงการเลือกของมาแต่งร้านเนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นร้านที่มีรสนิยมดีมาก เจ้าของร้านที่นิ่มได้พบในวันนั้นหลังจากที่มาหลายวันแล้วนะคะ ได้เจอสักทีก็คือคุณสเตฟานีเป็นสาวฝรั่งเศสค่ะ เธอบอกว่าเธอเคยอยู่ที่สิงคโปร์ แล้วพอมาถึงภูเก็ตปุ๊บก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิต ลองเปลี่ยนสถานที่ในการอยู่ ก็เลยทำการหาตึกที่ตัวเองหลงรักมาตกแต่ง แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นร้านที่มีของที่เธอเลือกมาเองจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ การจัดร้านนี่สิคะ นิ่มคิดว่าน่ารักมาก เพราะว่าเขาจัดข้าวของเนี่ยเป็นโทนของสี แล้วก็แบ่งเป็นโซนค่ะ อาจจะเป็นโซนเสื้อผ้าทางด้านนี้ มีโซนเครื่องประดับอยู่ตรงอีกมุมนึง ของแต่งบ้านอยู่อีกด้านหนึ่งของบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนของร้านกาแฟ คือมองไปปุ๊บนี่รู้ทันทีเลยว่าเจ้าของร้านและคนทำเนี่ยขยันมาก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอันที่เลือกมามีความเป็นงานศิลปะที่อาจจะมีชิ้นเดียว หรือว่าเป็นชิ้นที่เฉพาะเจาะจงออกแบบมาสำหรับให้อยู่ในพื้นที่นี้เท่านั้น สเตฟานีเล่าให้นิ่มฟังนะคะว่าเขาก็ทำงานกับศิลปินที่อยู่ในภูเก็ตนี่แหละ เพราะว่าเขาอยากจะนำตัวตนหรือว่าฝีมือของศิลปิน เอามาทำเป็นงาน หรือว่าเอามาเป็นส่วนหนึ่งของ passion ของเขา บางครั้งนะคะ เขาก็มีการเชิญศิลปิน หรือว่าต้อนรับศิลปินที่ทำงานศิลปะที่มีชิ้นเดียวในโลก หรือว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยเอามาวางขายในร้านด้วย ใครสนใจนำเสนอได้นะคะ ขึ้นไปชั้นบน โอ้โห ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะ นิ่มรู้สึกว่าเข้าไปสู่โซนของอาลาดินกับตะเกียงวิเศษนะคะ เพราะว่ามันมีความมหัศจรรย์ วิบวับ วิงวังพริ้งพรายไปด้วย อุปกรณ์ในการตกแต่ง แล้วก็มีห้องที่ต่อขึ้นไปอีกด้านหนึ่งด้วย เป็นห้องที่มีความพริ้งพรายของอารมณ์ผู้หญิงค่ะ เพราะว่ามีชุดชั้นใน มีชุดนอน แล้วก็เป็นชุดแต่งงาน ซึ่งนิ่มคิดว่าเป็นความคิดที่ดีมากนะคะ เพราะว่าเขามีการนำส่วนของความละเอียดอ่อน แล้วก็ให้ความสำคัญของพื้นที่ส่วนตัวสำหรับคนที่จะขึ้นมาเลือกซื้อเลือกใช้ ให้มีเขาเรียกว่ามุมสำหรับตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าสายตาของคนที่จะมองมาหรือว่าทำความรู้จักกับข้าวของนั้นเนี่ยจะมากล้ำกลายพื้นที่ที่เขาเรียกว่าเป็นบริเวณส่วนตัวของตัวเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ คุณสเตฟานีเล่าว่ามีคนที่มาถึงร้านนี้แล้วเกิดแรงบันดาลใจว่าฉันอยากจะแต่งงาน เออ เอาสิ มีแบบนั้นด้วยนะคะ คว้าชุดแต่งงานมาลอง ใส่ไม่พอดีมีช่างในการแก้ด้วย รวมถึงปึ๊บ ห้องด้านในนี้ค่ะ เป็นห้องในการที่ใช้แต่งหน้าสเตฟานีนี่เขาก็เคยเปิดคอร์สหรือว่าทำเวิร์กช็อปในการแต่งหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าเขานำเทคนิคของการแต่งหน้าแบบสาวฝรั่งเศส ที่เน้นความเป็นธรรมชาติ เอามาสอนคนที่สิงคโปร์ด้วย แล้วก็รวมถึงที่ภูเก็ตด้วยค่ะ นิ่มรู้สึกว่า option นี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการ custom made คือเลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเหมาะกับเรา แล้วก็เป็นความตั้งใจที่เราต้องการให้เกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆ ไม่ใช่เป็นแพ็กเกจไงคะ นิ่มอยากให้หลายๆคนเนี่ยค่ะสามารถมีสมุดบันทึกเดินทางของตัวเอง ไม่ว่าเราจะไปใกล้หรือไกลแค่ไหนนะคะ เราสามารถค้นพบสิ่งที่น่าสนใจนั้นได้เสมอ ตามจมูกตัวเองไปค่ะ ได้กลิ่นอะไรดีๆตามไป เห็นอะไรสวยๆ อย่าเดินผ่าน เพราะว่าเขาอุตส่าห์กระพริบแสงให้เราแล้ว เราควรจะกระพริบแสงตอบกลับไปด้วย คราวหน้านะคะ การเดินทางกับนิ่มที่ JourNym Journey ยังจะมีเรื่องน่าสนใจนำเสนออีก แต่ว่าเราจะกระเถิบออกจากเกาะภูเก็ตไปเกาะข้างเคียงแน่ <laughs> มีแบบนี้ด้วย ไปดูนะคะว่าเราจะไปเจออะไรในเกาะข้างเคียงที่อยู่ล้อมรอบเกาะภูเก็ตนี้ด้วย เจอกันคราวหน้ากดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เราจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในการเดินทางด้วยกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พร้อม
พร้อม
<laughs> พร้อมไหม <laughs> ชื่อ
รายการนิ่มชื่ออะไรนะ
เจอนิ่ม Journey เป็นการเดินทางของความคิด ความฝัน แล้วก็ความจริง ประมาณว่านิ่มชอบ นิ่มแชร์ ดีไหม
ชอบนะ
โอ้โห แล้วทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย